สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคยค่ะ พี่เล็กลงคลิปไปสองคลิปเนาะ เล่าให้ฟังว่า ทำไมถึงมาทำร้านเนาะ ตอบ ตอบคำถาม อ่า คลิป คลิปที่สองก่อนว่า เพราะพี่เล็กบอกว่ามาทำมันเกี่ยวกับเรื่องภาษีใช่ไหมคะ ก็คือ มันเป็นอย่างนี้ คือเรา ตอนที่เป็นพนักงานเนี่ย เราทำที่ทำงานเยอะหลายๆที่ทุกที่เราก็ต้องหักภาษีไว้เพื่อให้เพียงพอกับการคำนวณ อ่า รายได้เราสิ้นปีอะค่ะ อ่ะ ทีนี้มาทำร้านก็ต้องจ่ายเหมือนกันค่ะ ต้องจ่ายเหมือนกัน แต่ทีนี้พี่คิดอย่างนี้ อย่างเราไปเป็นพนักงานเนี่ย เต็มที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เรา เราเป็น มันเป็นฟิก รายได้มันเป็นฟิก ยัง ชั่วโมงละ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ เราขยันเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น อ่า ทีนี้ถ้าเรามาเป็น พี่คิดอย่างนี้ ถ้าเรามาเปิดร้าน ใน ในช่วงที่เป็นซีซั่นเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเราจะหาเงินได้มากกว่านั้น อย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยเหมือนกัน แต่เราจะหาเงินได้มากกว่านั้น นั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือ อ่า เป็นเจ้าของกิจการ ก็ต้องจ่ายภาษีเหมือนกัน แต่พี่คิดว่าโอกาส ใน ที่เราจะตั้งตัวได้จากการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย มันมีมากกว่า นะคะ แต่เราต้องคุมคอสให้เป็นนะคะ คุมค่าใช้จ่าย คุมให้ได้ พยายามอย่าให้มันมีค่าใช้จ่ายที่มันเนี่ย ฟุ่มเฟือยนะคะ เพิ่มเข้ามา ส่วนมากเท่าที่ดูมันจะมีค่าใช้จ่าย อ่า ฟุ่มเฟือยเข้ามาซะเยอะ เกิน เกินกว่ารายได้ที่ ที่หามาได้นะคะ ทีนี้ อี พี นี้จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อตัดสินใจว่าจะทำ อ่า ฟู้ดทรัคแล้วเกิด ปัญหาอะไรไหม ปัญหาแรกเลยคือ อ่า ความคิดเห็นจากคนรอบข้างนะคะ อ่า ส่วนมากจะเป็น อ่า ความคิด ด้านลบซะมากกว่า คือไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วย สอง ปัญหาเรื่องของทำเลนะคะ เนื่องจากว่า พี่มีลูกเล็กเนาะ พี่หย่ากับสามีใช่ไหมคะ คนชาวนอร์เวย์เนี่ย แล้วเรามีลูกเล็ก น้องอายุ สิบเอ็ด กับเจ็ดขวบตอนนั้น เพราะฉะนั้นไปไกลมากไม่ได้ จะต้องลงในที่ที่ สามารถที่จะไปกลับได้ แล้วเมืองที่อยู่ตอนนั้นคือเมืองอัลดาวเนี่ย ก็ พี่ก็ไม่ลง เพราะเราไม่อยากแข่งกับเจ้านายเก่า ซึ่งก็คือเพื่อนเรานะคะ แล้วขับมาอีกนิดนึง ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลใหญ่ เมืองใหญ่ขึ้นมานิดนึง ขึ้นเสร็จพี่ก็ไม่ลง เพราะไม่ต้องการแข่งกับเจ้านายเก่า ซึ่งเป็นเพื่อนเราเหมือนกัน ก็เลยมาลงที่ควิกนา นะคะ ก็มาลงที่นี่ เพราะสามารถที่จะไปกลับได้ใช้เวลา สองชั่วโมง ถ้าเกิดหน้าหนาวก็ สองชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าขับช้า แต่ ก็เกิดปัญหาที่สามตามมา อันนี้คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดไปว่าพอเราเลือกที่จะมาลงตรงเมืองนี้แล้วเนี่ย เกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่ อี พี นี้คือปัญหาในเรื่องของความคิดเห็นจากคนรอบข้าง จากเพื่อน จากคนรู้จัก ส่วนมากจะไม่เห็นด้วยนะคะ ที่เราจะมาทำนะคะ บางคนบ้างก็บอกว่า ไม่ควรที่จะเอาเงินไปลง ควรที่จะเก็บเงินไว้เฉยๆ อันนี้พี่ไม่พี่ไม่แย้งเขา แต่พี่คิดในใจว่าเงินเก็บไว้ เงินมันก็ไม่เพิ่มพูน ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็หลายคนบอกว่า ให้ทำงานประจำเป็นหลักแล้วคุณมาขายเสริมเอา อันนี้พี่ก็ไม่แย้ง พี่ก็คิดในใจ มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ และงานประจำเราทำมาแล้ว สี่ห้า ปีต่อเนื่องกัน มันไม่ work มันตั้งตัวไม่ได้ อ่า ถ้าปัญหา อี พี ที่สองย้อนกลับไปดูได้ คือเป็นเรื่องของรายได้ยิ่งมากภาษีก็มากตาม นั่นเองนะคะ แล้วพี่มี อ่า เป็น เป็นหนี้ค้างของบัตรเครดิตถูกไหม มันก็จะยิ่งแบบ ไม่เหลือ อ่า มันก็ยิ่งไม่เหลือ เพราะฉะนั้นอันนี้ พี่ก็ไม่ค้านเขาก็ปล่อยให้เขาพูดไป แล้วก็ โอ้ หลายอย่าง หลายอย่างนะ ที่เป็นเรื่องของ อ่า ความคิดเห็นที่เขาไม่เห็นด้วยเลย มี ในตอนที่ตัดสินใจทำเนี่ย พี่ก็ยัง มันก็ยังไม่ได้ออกมาขายเลย วันที่ออกมาขายคือวันที่ สามสิบ พฤศจิกาปี สองพันสิบเก้า นะคะ ระหว่างที่ตัดสินใจเนี่ยก็ประมาณเมษา ก็ทำงานแล้วก็ยังคงทำงานแล้วก็เก็บเงินไปด้วยอยู่ เพราะว่าเราไม่มีเงินก้อนนะคะ เก็บเงินเพื่อมาซื้อหม้อซื้อกระทะซื้ออะไรพวกนี้ค่ะ กล่องเกิ่งพวกนี้เก็บอยู่ ทำไปอยู่ แล้วก็เรื่องของ อ่า ความคิดเห็นของเขาคนที่เขาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของพวกเราเนี่ย มันก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆ มีอยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งที่คุยกันตรงๆ ทั้งที่ไม่ได้คุยกัน ตรงๆก็มีนะคะ แต่พี่ก็ยืนยืนยันเจตนาเดิม เพราะว่าถ้าไม่ทำไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ตอนนั้นเราคิดว่า เอ้ย มันน่าจะ work แหละ เรา เราคิดว่ามันน่าจะ มันจะต้องอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุป อี พี เนี้ย ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจว่าจะออกมาทำอะไรธุรกิจอะไรสักอย่างของตัวเองนะคะ ขอให้ฟังหัวใจของตัวเอง อย่าฟังเสียงของคนอื่น ถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณลุยเดินหน้าเต็มที่นะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็ทำให้เต็มที่ เพราะถ้าเราได้แค่คิดมันก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ถ้ามันทำแล้วมันไม่ดี อย่างน้อยเราได้รู้ว่าโอเค อย่างนี้มันไม่ มันไม่ใช่นะ หรือว่าถ้า แล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วไปได้ดี ก็ ก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็ในเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ย จะคุยจะปรึกษาคุยให้ถูกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับคนที่เขามีความคิดด้านลบๆอ่ะมาคุณก็หน่อย ถ้าเกิดว่าใจคุณไม่แข็งพออ่ะ เพราะฉะนั้นคุยปรึกษากับคนให้ถูกคนนะคะ เอาลูกค้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว stop ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ลูกค้ามาซื้ออาหารเมื่อกี้ สรุปว่า อ่า หลังจากที่ตัดสินใจจะทำเนาะก็เจอ ความคิดเห็นของคนรอบข้างที่เป็นส่วนมากจะเป็นลบนะคะ ที่มาวัดใจว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะไม่ไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เมื่อตัดสินใจดีแล้วเนี่ย คุยปรึกษาให้ถูกคน พี่มีน้องคนนึงเขาก็ นี่แหละจะออกมาทำ ลักษณะเหมือนพี่นี่แหละค่ะทำปั๊มแล้วก็ขายอาหารไทยไปด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็ ไป ไปคุยกันหลายๆคนน่ะ ส่วนมากก็จะเจอแต่แบบ อ่า เป็นความคิดที่ด้านลบซะมากกว่า ก็คือจะแบบไปได้เหรอ เดี๋ยวจะรอดไหม เดี๋ยวจะเจ๊งนะ หรือจะโน่นนี่นั่นเสียดายงานจังเลย อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราตัดสินใจจะทำเนี่ย เป็นความคิดที่แบบว่าแย่มากๆอ่ะ เหมือนที่พี่โดนมา อ่า ทำความสะอาดดีกว่า มึงไปขายอาหารนะมันไม่ดีประมาณนั้น อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค อี พี นี้ก็คือในเรื่องของปัญหาเรื่องของความคิดเห็น ที่เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนๆตัดสินใจดีแล้วว่าจะทำ ไม่ต้องไปฟังเสียงใคร ฟังเสียงหัวใจคุณนั่นแหละ แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตา ลุยทำนะคะ มีหน้าที่อะไรทำก็ทำ เขียนออกมาเป็นข้อลิดๆค่อยๆทำนะคะ มันใช้เวลา กว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งช่วงนี้อาจจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้แหละ เพราะฉะนั้น อย่า อย่าไปฟังเสียงหมาเห่านะ คือถ้ามองในแง่ดีเขาอาจจะเป็นห่วงเรานั่นแหละ แต่ว่า มันเหมือนกับพวกนี้เป็นพวกนักดับฝันน่ะ เออ คนพวกนี้นะคะ เขาถ้ามองในนี้เขาเขาก็เป็นห่วง แต่ที่อย่างที่บอก ถ้าเกิดไม่ลองก็ไม่รู้ นะคะ ไม่เสียหรอก ถ้าคุณขาดทุน โอเค คุณอาจจะเสียเงิน แต่คุณได้ประสบการณ์ แล้วคุณก็เข้มแข็งขึ้น อืม แต่ถ้าไม่ขาดทุน ก็แสดงว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณตัดสินใจทำนี่มันถูกแล้วเว้ย ดีนะที่กู ไม่แบบว่า ไม่ทำอะไรแบบเนี้ย เนาะ โอเค สำหรับ อี พี ถัดไปก็เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเลยว่าพอ เริ่มไปขายแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ โอ้ย อันนั้นเข้มข้นกว่านี้อีกนะคะ เจอบททดสอบเยอะนะคะ เดี๋ยวรอดู คลิปถัดไปนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืม ฝากติดตาม อี พี นี้ด้วย เพราะว่าเป็นตั้งใจทำออกมาจากประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสามารถติดต่อ เฟซบุ๊ก